สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนลำไยอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีรวมทั้งพี่น้องทางเหนือด้วยนะครับ สำหรับ คลิปนี้ เราไม่ได้มาคุยกันเรื่องปุ๋ยยานะครับ แต่เราจะมาคุยกันเรื่องการไล่ค้างคาว สำหรับช่วงเวลาที่สำคัญอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงเวลาที่ลำไยใกล้เก็บ เวลาเนี้ย จะมีน้องค้างคาวเข้ามา กินลำไยของเรานะครับเพราะลำไยเขาหวานแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไล่น้องเข้าไป วิธีการไล่น้องค้างคาวมันก็จะมี หลายวิธีด้วยกันแต่ที่หลักๆที่สวนเราใช้ก็จะมีสองวิธีคือหนึ่งติดไฟ สองติดธงนะครับ แล้วก็ อาจจะมีจุดพลุบ้างช่วงหัวค่ำนะครับ วันนี้เราก็จะมาติดไฟกันนะครับ ไฟผมก็จะใช้เป็นไฟโซลาร์เซลล์ครับ เนี่ยนะครับ เราก็จะผูกกับ ปลายไม้แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไป มัดไว้ที่ เหนือทรงพุ่มสูงสุดของต้นลำไยนะครับเพื่อว่า อ่าตอนกลางคืนในสวนจะมีแสงสว่าง ค้างคาวเขาไม่ชอบแสงครับ พอเขาบินมา พอเขาเห็นแสงเขาจะหลบไปที่อื่นนะครับ อันนี้เป็นไฟ โซลาร์เซลล์ที่เป็นสปอตไลท์นะครับ ตัวนี้ก็ให้กำลัง วัตต์ที่ค่อนข้างสูงแสงสว่างจ้าทั้งสวนเลยครับ ผมก็ประยุกต์ใช้นะครับ อ่านี่คือ ความสว่างสูงมากนะครับเดี๋ยวจะถ่ายตอนกลางคืนให้ดูว่ามันสว่างขนาดไหนแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้พี่น้องดู ตัวเนี้ยผมก็ประยุกต์ใช้เหมือนกัน เป็นไฟกระพริบ สีแดง นะครับ อันเนี้ยเอาซื้อมาจาก อ่า เรือประมงนะครับ เป็นไฟทุ่นเรือครับเป็นไฟ กระพริบ ของชาวประมงเขาอะครับ เป็นสัญญาณไม่ให้เรือประมงเดินชนกันนะครับมันก็จะกระพริบแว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 บตัวนี้จะ อ่า ติดดับเองครับถ้าแสง น้อยคือค่ำปุ๊บก็จะติดเลยพอสว่างก็จะดับนะครับตัวนี้ก็เหมือนกัน ก็คือมืดปุ๊บติดเองสว่างดับ นะครับเดี๋ยวเรา ไปติดตั้งบนต้นลำไยกันครับ ไล่น้องค้างคาวกันครับน้องค้างคาวเริ่มมากินแล้วครับ